รู้ยังเมื่อเจอคนหมดสติ อย่าตกใจตั้งสติให้ดี
5 สิ่งนี้
ช่วยชีวิตคนได้ 1. ประเมิน 2. ปลุก 3. ประกาศ 4. ปั๊ม 5. แปะ ประเมินสถานการณ์ให้ปลอดภัย นั่งคุกเข่าข้างลำตัว ปลุกเรียกด้วยเสียงดังๆ และตบไหล่ทั้งสองข้าง หากไม่มีการตอบสนอง ให้โทรขอความช่วยเหลือ สายด่วน 1669 หรือโรงพยาบาลใกล้บ้าน พร้อมแจ้งให้นำเครื่อง AED มาด้วย หากประเมินแล้วไม่พบการหายใจ
ปั๊มหัวใจทันที
วางสันมือข้างหนึ่งระหว่างราวนมทั้งสองข้าง ประสานมือกันไว้ จากนั้นยืดแขนตรง และปั๊มสุดลงสุดด้วยความลึกประมาณ 5-6 เซนติเมตร ในอัตราความเร็ว 100 ครั้งถึง 120 ครั้งต่อนาที ปั๊มจนกว่าทีมกู้ชีพจะมาถึง หรือจนกว่าคนหมดสติจะฟื้น เพียงเท่านี้รู้ไว้อาจช่วยต่อชีวิตหลายคนได้